สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ อี พี นี้พิกุลมีบนตัวเดียวมาฝากเพื่อนๆหกสูตรด้วยกันนะคะ ใครไม่ชอบแนวทางแบบนี้ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เรามาจะเริ่มจากตัวตัวเดียวบนสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะพิกุลลงไว้หกสูตรแต่ว่ามันเข้ามาแค่สูตรเดียวนะคะ เรามาดูกันนะคะ บนสูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วแปดงวดงวดนี้เป็นงวดที่เก้านะคะเรามาดู สถิติกันนะคะ งวดแรกคำนวณได้เก้านะคะ เข้าเก้าหลักร้อยนะคะ งวดต่อมาคำนวณได้หกนะคะ เข้าหกหลักร้อยกับหลักสิบนะคะ หลักร้อยกับหลักหน่วย งวดต่อมาคำนวณได้แปดนะคะเข้าหลักร้อยกับหลักหน่วย งวดต่อมาคำนวณได้หนึ่งนะคะเข้าหลักร้อย งวดต่อมานะคะคำนวณได้ห้านะคะ เข้าหลักสิบ งวดต่องวดต่อมาคำนวณได้ห้านะคะออกแปดเก้าห้า เข้าห้าหลักหน่วย ทีนี้เราจะมาคำนวณกันในสองงวดสุดท้ายของสูตรที่หนึ่งนะคะซึ่งเป็นสูตรเก่า สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักแสนนะคะเจ็ด บวกด้วยหลักร้อยนะคะแปด บวกด้วยหลักสิบกับหลักหน่วยล่างนะคะห้าบวกสองเป็นเจ็ด หน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ หน้าครั้งที่หนึ่ง ใช้ หลักหน่วยนะคะบวกกันห้าครั้งได้ห้า จะได้เท่ากับ แปดกับเจ็ดเป็นห้า เจ็ดกับห้าเป็นสอง ได้เจ็ดนะคะได้เจ็ดออกเจ็ดศูนย์หกเข้าเจ็ดหลักร้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูงวดนี้นะคะ เรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะพิกุลว่าไปตามสูตรนะคะ หลักแสนนะคะแปด บวกหลักร้อยนะคะเจ็ด บวกหลักสิบกับหลักหน่วยล่าง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด บวกด้วยหน้าครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยห้าครั้งได้ศูนย์ แปดกับเจ็ดเป็นห้า เจ็ดกับศูนย์เป็นเจ็ดห้ากับเจ็ดเป็นสองนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเป็นสูตรเก่าได้สองนะคะเพื่อนๆเรามาต่อใน สูตรที่สองกันนะคะ สูตรที่สองนะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ เข้ามาแล้ว หกงวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ด สูตรที่สอง เรามาดูสถิตินะคะ คำนวณได้หกนะคะ ออกหกเก้าหกเข้าร้อยกับสิบนะคะ เข้าร้อยกับหน่วย งวดต่อมาคำนวณได้เก้านะคะ เข้าเก้าหลักสิบ งวดต่อมาคำนวณได้ห้าออกหนึ่งสี่ห้าเข้าห้าหลักหน่วย งวดต่อมาคำนวณได้ห้า ออกสองห้าสองเข้าห้าหลักสิบ งวดต่อมาคำนวณได้ห้าออกแปดเก้าห้าเข้าห้า หลักหน่วย ทีนี้เราจะมาคำนวณกันในสองงวดสุดท้ายนะคะ ของสูตรที่สองซึ่งเป็นสูตรใหม่นะคะ เป็นงวดที่เจ็ดงวดที่แปดนะคะ เรามาดู สูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักสิบนะคะสามครั้ง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยหลักสิบล่างนะคะสามครั้ง ห้า สาม สิบห้า ได้ห้า แล้วก็บวกสี่คงที่ เจ็ดกับห้าเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก คำนวณได้หกนะคะ เข้าหกหลักหน่วย เรามาดูงวดนี้นะคะ เรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะ ในสูตรใหม่ สูตรที่สองนะคะ หลักสิบบนนะคะสามครั้งศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์ บวกด้วยหลักสิบล่างนะคะหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สามแล้วก็บวกสี่คงที่นะคะ ได้เจ็ด สูตรที่สองได้เจ็ดนะคะ เป็นสูตรใหม่ เรามาต่อสูตรที่สามกันนะคะ บนตัวเดียวสูตรที่สามนะคะ เข้ามาแล้วห้างวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่หกเป็นสูตรใหม่นะคะ เป็นงวดที่หก งวดที่ห้า เรามาดูสถิติกันนะคะ งวดแรกคำนวณได้เก้านะคะ ออกแปดเก้าแปดเข้าเก้าหลักสิบ งวดต่อมาคำนวณได้หนึ่งนะคะ ออกหนึ่งสี่ห้าเข้าหนึ่งหลักร้อย งวดต่อมาคำนวณได้สองออกสองห้าสองเข้าหลักเข้าสองหลักร้อยกับหลักหน่วย งวดต่อมาคำนวณได้แปดออกแปดเก้าห้าเข้าแปดหลักร้อย ทีนี้เราจะมาคำนวณกันในสองงวดสุดท้ายนะคะซึ่งเป็นสูตรใหม่ในงวดในสูตรที่สามนะคะ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักหน่วยบนนะคะสามครั้ง ห้า สามสิบห้า บวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง สอง ห้าบวกสองเป็นเจ็ด ออกเจ็ดศูนย์หกเข้าเจ็ดหลักร้อย ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะว่าสูตรที่สามซึ่งเป็นสูตรใหม่ของเราจะคำนวณได้เลขอะไรและจะเดินต่อไหมนะคะ หน่วยบวกกันสามครั้งหก สามสิบแปด บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะคะหนึ่งครั้งหก แปดบวกหกเป็นสี่นะคะเป็นสูตรที่สามของบนตัวเดียวซึ่งเป็นสูตรใหม่นะคะ เรามาต่อในสูตรที่สี่กันนะคะ บนตัวเดียวสูตรที่สี่นะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะเข้ามาแล้วเก้างวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สิบ เรามาดูสถิติกันนะคะ งวดแรกคำนวณได้หกนะคะออกสามห้าหกเข้าหกหลักหน่วย งวดต่อมาคำนวณได้หกนะคะออกหกสี่หกเข้าหกหลักร้อยกับหลักหน่วย งวดต่อมาคำนวณได้เจ็ดนะคะออก เก้าเจ็ดแปดเข้าเจ็ดหลักสิบ งวดต่อมาคำนวณได้หกออกหกเก้าหกเข้าหกหลักร้อยกับหลักหน่วย งวดต่อมาคำนวณได้เก้าออกแปดเก้าแปดเข้าเก้าหลักสิบ งวดต่อมาคำนวณได้ห้าเข้าห้าหลักหน่วย งวดต่อมาคำนวณได้ห้านะคะ เข้าห้าหลักสิบนะคะออกสองห้าสอง งวดต่อมาคำนวณได้เก้านะคะ ออก แปดเก้าห้าเข้าเก้าหลักสิบ ทีนี้เราจะมาคำนวณกันสองงวดสุดท้ายนะคะ ของสูตรใหม่สูตรที่สี่ของบนตัวเดียวนะคะ เรามาดูสูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ ใช้หลักร้อยนะคะหนึ่งครั้ง แปด ใช้หลักสิบนะคะสองครั้งเก้าบวกเก้าก็ได้แปด ใช้หลักสิบล่างหนึ่งครั้งห้า หน้าครั้งที่สองนะคะหน้าครั้งที่สองใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้งหก ท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะใช้หลักร้อยหนึ่งครั้ง ศูนย์ ท้ายครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักร้อยหนึ่งครั้งสี่แล้วก็บวกหกคงที่นะคะ แปดบวกแปดเป็นหก หกบวกห้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดนะคะได้เจ็ดออกเจ็ดศูนย์หกเข้าเจ็ดหลักร้อย ทีนี้เราจะมาดูงวดนี้นะคะว่าคำนวณได้เลขอะไรนะคะ และมันจะเดินต่อไหมนะคะเพื่อนๆหลักร้อยนะคะหนึ่งครั้งเจ็ด หลักสิบสองครั้งนะคะศูนย์ หลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะคะหนึ่ง หลักหน่วยนะคะหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งเจ็ด หลักร้อยนะคะท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งสอง ท้ายครั้งที่สองนะคะหลักร้อยหนึ่งครั้งเจ็ดแล้วก็บวกหกคงที่นะคะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกหกได้ศูนย์นะคะ บนตัวเดียวงวดที่สี่ได้ศูนย์เป็นสูตรที่สี่นะคะ เรามาต่อสูตรที่ห้ากันนะคะ สูตรที่ห้านะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ เข้ามามากกว่าสิบงวดนะคะเดินดีนะคะเพื่อนๆเรามาดูสูตรกันนะคะเรามาดูสถิติก่อนนะคะ คำนวณได้ห้านะคะเข้าห้าหลักสิบ คำนวณได้สี่นะคะเข้าสี่หลักสิบ คำนวณได้เจ็ดนะคะเข้าเจ็ดหลักสิบ คำนวณได้เก้านะคะเข้าเก้าหลักสิบ คำนวณได้เก้านะคะเข้าเก้าหลักสิบ คำนวณได้สี่นะคะเข้าสี่หลักสิบ คำนวณได้ห้านะคะเข้าห้าหลักสิบ คำนวณได้เก้านะคะเข้าเก้าหลักสิบ ทีนี้เราจะมาดู ในสองงวดสุดท้ายนะคะว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะคะ เรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะคะเจ็ด ใช้หลักร้อยนะคะห้าครั้งนะคะ ห้าครั้ง ได้ศูนย์ ได้ใช้หลักสิบล่างนะคะหนึ่งครั้ง ได้ห้า หน้าครั้งที่หนึ่งนะคะใช้หลักสิบสองครั้ง สามบวกสามเป็นหก หน้าครั้งที่สองนะคะใช้หลักสิบหนึ่งครั้งเจ็ด ท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักร้อยสองครั้ง หลัก แล้วก็หลักสิบสามครั้ง สาม ท้ายครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักสิบ สี่ครั้ง บวกกันสี่ครั้งนะคะ สี่สี่สิบหก บวกสามคงที่ ทีนี้เราจะมารวมกันนะคะ ใช้หลัก หลักสิบดูอีกหนึ่งครั้งนะคะเป็นเก้า ทีนี้เราจะมารวมกันนะคะ เจ็ดนะคะบวกเก้าเป็นหก หกบวกห้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสาม สามบวกสามได้หกนะคะได้หก ออกเจ็ดศูนย์หกเข้าหกหลักหน่วยนะคะ เราจะมาดูงวดนี้นะคะว่าจะเดินต่อไหมถ้าเดินจะเข้ามาหลักสิบหรือหลักหน่วยนะคะ เรามาดูนะคะสูตร หลักแสนนะคะ หนึ่งครั้งแปด หลักร้อยนะคะห้าครั้งห้า สามสิบห้าได้ห้า หลักสิบหนึ่งครั้งนะคะศูนย์ หลักสิบล่างหนึ่งครั้งหนึ่ง หน้าครั้งที่หนึ่งใช้หลักสิบสองครั้งเก้าบวกเก้าเป็นแปด หน้าครั้งที่สองใช้หลักสิบหนึ่งครั้งสี่ ท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะใช้หลักร้อยสองครั้งหลักสิบสามครั้ง หกนะคะสองสองสี่ แปดสามยี่สิบสี่ สี่กับสี่เป็นแปดนะคะ ท้ายครั้งที่สองนะคะใช้หลักสิบสี่ครั้ง สี่หกยี่สิบสี่แล้วก็บวกสามคงที่นะคะ แปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่งนะคะ สูตรที่ห้าของบนตัวเดียวของเราในสูตรใหม่ได้หนึ่งนะคะเพื่อนๆเรามาต่อในสูตรสุดท้ายนะคะสูตรที่หก เราก็คาดว่าสูตรที่หกนะคะ จะ หกสูตรนี้นะคะจะเข้าอย่างน้อยหนึ่งถึงสองตัวนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเข้าสามตัวเลยก็ได้เราก็ไม่รู้นะคะ พิกุลก็ว่าไปตามสูตรนะคะเรามาดูสูตรที่หกกันนะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะเข้ามาแล้วมากกว่าสิบงวด เรามาดูสถิติกันนะคะ คำนวณได้ห้านะคะเข้าห้าหลักสิบ คำนวณได้หกนะคะเข้าหกหลักร้อยกับหลักหน่วย คำนวณได้เก้านะคะเข้าเก้าหลักร้อย คำนวณได้หกนะคะเข้าหลักร้อยกับหลักหน่วย คำนวณได้แปดนะคะเข้าหลักร้อยกับหลักหน่วย คำนวณได้สี่นะคะออกหนึ่ง สี่ ห้า เข้าสี่หลักสิบ งวดต่อมาคำนวณได้ห้านะคะเข้าห้าหลักสิบ งวดต่อมาคำนวณได้แปดนะคะออกแปด เก้า ห้าเข้าแปดหลักร้อย ทีนี้เราจะมาคำนวณกันในสองงวดสุดท้ายในสูตรที่หกนะคะซึ่งเป็นสูตรใหม่ เข้ามามากกว่าสิบงวดนะคะเรามาดูสูตรกันนะคะ หลักแสนนะคะสองครั้งเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ หลักสิบและเอหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะคะหก หลักร้อยนะคะสามครั้ง แปด สาม ยี่สิบสี่ หน้าครั้งที่หนึ่งนะคะใช้หลักสิบหนึ่งครั้งสาม ใช้ หน้าครั้งที่สองนะคะ ใช้หลัก ร้อยนะคะสี่ครั้ง ได้สี่นะคะ ใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้ง ได้หก ท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะใช้หลักสิบบวกกันสี่ครั้งหนึ่ง ห้าครั้งนะคะได้ห้า และใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะคะสี่ ทีนี้เราจะมารวมกันนะคะ สี่บวกหกเป็นศูนย์ เป็นบวกสี่เป็นสี่บวกสามเป็นเจ็ด บวกสี่เป็นหนึ่ง บวกหกเป็นเจ็ด บวกห้าเป็นสองบวกสี่ได้หกนะคะ ออกเจ็ดศูนย์หกเข้าหกหลักหน่วย ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ เรา มาดูว่าคำนวณได้เลขอะไรและจะเดินต่อไหมนะคะ หลักแสนนะคะสองครั้งแปดบวกแปดเป็นหก หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะคะสาม หลักร้อยสามครั้งได้หนึ่ง หลักสิบนะคะหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะเก้า หลักร้อยนะคะสี่ครั้ง สี่ สาม สิบสอง หลักหน่วยหนึ่งครั้งเจ็ด ท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ แปด ห้า สี่สิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะแปด ทีนี้เราจะมารวมกันนะคะ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกแปดได้หกนะคะ เป็นสูตรที่หก ฉะนั้นเราจะมาสรุปกันนะคะ สูตรที่ห้านะคะสูตรที่ สูตรที่ห้า สูตรที่หกนะคะได้หก สูตรที่ห้าได้หนึ่งนะคะ สูตรที่ห้าได้หนึ่ง สูตรที่สี่นะคะได้ศูนย์ สูตรที่สามนะคะได้สี่ สูตรที่สอง สูตรที่สองได้เจ็ดนะคะ แล้วก็สูตรที่หนึ่งนะคะได้ หนึ่ง ได้สองนะคะได้สอง ฉะนั้นสรุปนะคะสรุป สรุปเด่นบนของพิกุลก็จะมี หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดแล้วก็ศูนย์นะคะอันนี้เรียงนะคะ ฉะนั้น เราก็มาลุ้นกันวันที่สิบเจ็ดนะคะว่าจะเข้ากี่ตัวนะคะจะเข้าหนึ่งตัวสองตัวหรือสามตัวนะคะพิกุลว่าไปตามสูตรนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ